สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล ทางนู้นก็ลุยงานกลางแดดพี่น้องเอ้ย ข่อยสิไปหากุดจี่ ข่อยไปบ่ไหว แดดแฮงโพด อีแก้วพลาสติกได้ไหมวะ แก้วพลาสติกแล้ววะ อีปูนอันซึ่งอันในด้า โตมาโตนะ ที่ละดึงปูนโต แก้วซะไหนอะ ไว้โอนเอากิบไปเจอ
เขาเรนตอกจุด
<laughs> ปะอีตะกี้ล่ะ ปันจู กะไน ไปโอนอิสราเอล ไปพูไปทอดอิสราเอล โจะพวกอันพู โอ้ เอาเมื่อปะดังแล้วบักไทยโห พะทางโหไปอีทอดเจริญจะพวกไป คำเบะระโวสกี
ไทยไปเอาไข่มา น้องไทยไปเอาไข่ว่าผมจะทอดไข่ใส่แดด
แน่เนาะ อะไรเดียงซ่ามาดังกันเรา ไทย มีอะไรแก้ว อีดึงไหน อีดปูนโต ทางโน้นนะคะ แอดก็อยู่ตรงเต็นท์นี่ แดดมันร้อนมากเลย มันออกไปไม่ได้นี่ ไทยก็ชวนไปหาขุดกุดจี่นี่ ไปไม่ไหว แดดร้อนเกิน นะ จะโห ไปถ่ายคลิปอ่ะ ไปดูตู้กันเลยคลิป เอาไหนเรือเนาะ จะได้ไหนลุงทอรักอ่ะ ไปเนาะ ลุยงานการกลางแดดเลยนะคะเนาะ ลุยงานรอบบ่ายแดดร้อนมากเลย น้องไทยก็ชวนไปขุดกุดจี่ บอกไทยว่าไปไม่ไหวไทยเอ้ย แดดมันร้อน แดดร้อนมาก พี่ก็ขับนะ ไม่ชอบใส่หมวก หมวกก็ไม่ใส่ แบ่งอีกเนี่ย เก็บน้ำแข็งนะ
ไม่ต้องเคาะไว้ เพราะว่าอะไรอะยี่ อากาศจี
นะ อีแก้วนะ อีแก้วให้เป๊ปซี่ก็นะ หม้อแก้วพลาสติกเอาไปนะ
ปัญหาดิ
งอยที่ไหน งอยไปอีกแก้วแบบไว้ อีกแก้วไว้ กิบอีก อีดึงเอ้ย ไม่ อีกแก้วนะปะนะ อีกแก้วพลาสติกนะ เอาไปอีกแบะขี้นะ เคาะอันนี้ก่อน ซัดบังห้อยไปสี่ซัด ไม่ก็มาทำเองอย่างเงี้ย ท้ายเรือเลาะ มันโกะเอามือไหนไหนนะ แม่ไปเอาอีตะกี้น้ำแข็งเลย หาเบื่อ
เนี่ยดูกับกู
โลก็ตะเอานะ นะ
เรียบร้อย
เอามีด
มากันเถอะ
แม่ง
เอา เออ เบะตะอีก เชอะจกเกรอันละ